ชาวลัคนาราศีตุลคุณจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรื่องราวของการเงินโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนไปหนึ่งเดือนโดยประมาณจะเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัว ในช่วงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ของมีค่าได้สิ่งพึงพอใจทางจิต ได้ของที่ถูกตาถูกใจถูกจิตได้ซื้อของสิ่งที่พึงพอใจต่างๆเข้ามา แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสที่จะหยิบจับเงินก้อนมีเงินไหลเวียนเข้ามาให้ได้ใช้จ่ายขาดเงินจะได้เงินแน่นอนนะครับดาวพระศุกร์โคจรโดดเด่นเป็นเกษตราธิบดีดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่า เกษตรสุขพฤกษกสมทบตุล จะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐานทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพนะครับชาวลัคนาราศีตุลจะเกิดสิ่งที่ดีทางการเงินกดถูกใจกดติดตามให้ผมกับน้องมารวยด้วยนะครับนะจะผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้จะมาเช็คดวงในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน นะครับเราเจาะไปในเรื่องของการเงินก่อนเลย ช่วงประมาณวันที่ สิบห้า ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ให้คุณระวังในเรื่องของรายจ่ายรายจ่ายต่างๆของคุณจะมากขึ้นหรือว่าจะมีเหตุต้องจ่ายเวลาได้ต้องจ่ายได้ซ้ายออกขวามีบางสิ่งทำให้เสียเงินมีของพังของเสียหายของหมดที่จะต้องไปซื้อเข้ามาทดแทนเป็นยาเป็น อะไรก็ได้นะนะครับแต่ว่าในรวมบอกว่าจะมีเรื่องให้เสียเงินแบบของที่หมดของที่เสียหายหรือต้องซ่อมแซมของบางอย่างหรือซื้อทดแทนของบางอย่างที่หมดไป มีรายจ่ายบางอย่างที่แบบจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายออกไปแม้ไม่อยากจะจ่ายก็ต้องควักออกไปก็เกิดขึ้นได้ต้องระวังรายจ่ายต่างๆให้ดีนะนะครับแล้วก็ในดวงชะตาช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินไม่เช่นนั้นมันจะแปลว่าจะมีคดีความเรื่องเงินให้เสียเงินหรือว่าจะถูกโกงเงินจะมีคนไม่มีเงินให้คุณถ้าเขาหยิบยืมเงินคุณไปนะครับในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงินให้มากนะครับรายจ่ายจะมากเป็นพิเศษเลยทีเดียว นะครับแต่ว่าท่านใด ให้ไปคือในดวงเนี่ยคือหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนาเนี่ยพอหลังผ่านอย่างนี้ไปเนี่ย ยี่สิบหก มิถุนาไปไม่เกิน สี่สิบห้า วันโอกาสหยิบจับเงินก้อนบางท่านได้เงินจากต่างเพศได้เงินจากเพศตรงข้าม หรือว่า มีโอกาสที่จะรวบรวมเงินก้อนได้นะครับบางท่านจะนำเงินไปลงทุนหรือว่ามีหัวคิดที่จะนำเงินไปสร้างสรรค์โอกาสต่างๆทางการเงินก็เกิดขึ้นได้ เป็นช่วงดวงชะตาที่คุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดที่จะหาเงินเพิ่มด้วยในช่วงปลายเดือนนะครับเป็นช่วงที่คุณจะสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆในการก่อทรัพย์บางท่านจะมีช่องช่องที่มาแห่งเงินสองช่องทางเช่นถ้ามี รายได้หนึ่งช่องทางจะเป็นสองนะครับหรือว่าบางท่านจะมีรายได้ตีคู่ขนานหรือว่าบางท่านที่ไม่มีรายได้อยู่อยู่ดีๆมันมีเงินแปลกๆเงินพิเศษบางอย่างเข้ามานะครับหรืออยู่ดีได้เงินจากต่างเพศได้เงินจากเพศตรงข้ามจากแฟนคุณหรือจากใครก็ได้ที่เป็นเพศตรงข้ามคุณคุณเป็นผู้หญิงคุณได้เงินจากพ่อจากผู้ชายอย่างเงี้ยหรือได้เงินจากใครก็ได้ที่เป็นต่างเพศนะหรือจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางการเงินนะครับรวมไปถึงว่าท่านใดที่มีคู่หุ้นส่วน ถ้าท่านใดที่คิดจะมีหุ้นส่วนในช่วงนี้นะนะครับระวังถูกโกงไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนใดๆ นะนิติกรรมอะไรต่างๆที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่มีผลประโยชน์ทางการเงินต้องรอบคอบให้มากนะครับไม่เช่นนั้นจะมีปัญหาแล้วก็จะมีเหตุการณ์ให้เราเนี่ยขยับเนื้อขยับตัวมากขึ้น หมายถึงว่าจะกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้นหลังปลายปลายเดือนหลังวันที่ยี่สิบหกไปคุณจะมีกิจกรรมในชีวิตประจำวันเพิ่มมากขึ้นมีเหตุการณ์ให้ขยับแรงขยับกายขยับกล้ามเนื้อเพิ่ม นะครับมีเหตุการณ์ให้เราเนี่ยขยับเนื้อขยับตัวมากขึ้นนะครับนะแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ จะจะเป็นช่วงที่เราเนี่ย จะมีเหตุการณ์ให้ขยันหาเงินเพิ่มก็ได้นะครับ วิถีชีวิตจิตใจผูกติดไปที่เงินบางท่านที่มีรายได้จากธุรกิจออนไลน์นะเงินจะเข้ามาแบบคาดไม่ถึงเลยเงินเป็นก้อนๆหรือมันแปลว่าได้เงินก้อนบางอย่างมาแบบคาดไม่ถึง นะแล้วก็การเสียเงินก็จะเสียแบบเกินคาดหมายด้วยนะบางทีคุณไม่ได้คิดว่าจะจ่ายกับตรงเนี้ยเดี๋ยวอยู่ดีๆมันมีเหตุการณ์ให้ต้องจ่ายตรงเนี้ยออกไปอันเนี้ยคือดวงดาวมันมาลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งการเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำช่วงเนี้ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย ต้องดูนะสมมติว่าถ้าโสดอยู่เนี่ย เขาเนี่ยจะไม่ได้คุยกับคุณเพียงคนเดียว นะครับระวังตกเป็นตัวสำรองของคนอื่นได้ง่ายๆ หรือต้องดูให้ดีๆนะคือถ้าถ้าโสดเนี่ยมีโอกาสมีคนเข้ามาแต่มันเป็นคู่ของคนอื่นบางทีอาจจะแปลว่ามีเด็กมาชอบหรือมีพ่อไม้มีแม่ไม้เข้ามาก็ได้หรือว่ามีคู่ของคนอื่นเข้ามา อ่าบางท่านจะเจอรักโซเชียลรักออนไลน์ได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับค่อยๆดูไปนะครับช่วงนี้เนื้อหอมกับคนที่ไม่ใช่คู่ของเราอะในดวงชะตาเนี่ยมันมาลักษณะนั้นหรือท่านใดมีคู่อยู่แล้วคู่จะแข็งข้อแรงใส่จะมีเรื่องให้ เอาแต่ใจอ่ะคู่คุณเอาแต่ใจหรือคุณเอาแต่ใจแล้วมันทะเลาะกันอ่ะมีเรื่องแข็งข้อกันมีเรื่องให้มีปัญหากันแบบคาดไม่ถึงได้อาจจะแปลว่าจะมีเด็กมาชอบหรือมีรักต่างอายุเข้ามานะบางท่านเนี่ยนะครับในดวงชะตาเนี่ย มันแปลอย่างนี้นะ จะมีเหตุการณ์ให้มี มีเหตุการณ์ให้เดินทางไกลมีเหตุการณ์ให้ต้องเดินทางไกลไปไกลถิ่นมีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตและสภาพจิตใจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่นคุณจะมีการเปลี่ยนมุมมองของคุณที่คุณเคยคิดกับสถานการณ์นี้กับบุคคลนี้กับใครบางคนเนี่ย ไปอีกรูปแบบหนึ่งคุณเคยคิดกับบุคคลนี้อีกแบบคุณก็คิด ไปกับอีกบุคคลเนี่ยที่ว่าคุณเคยคิดเนี่ยไปอีกแบบคือมันมุมมองความคิดมันเปลี่ยนแปลงไป ควรสิ้นสุดกระบวนการความคิดเดิมในช่วงนี้จะมีแนวคิดแปลกใหม่เกิดขึ้นกับดวงชะตาในช่วงนี้ระวังผิดใจกับครูบาอาจารย์ผิดใจกับพ่อแม่ผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีผู้ใหญ่เพ่งเล็งมองไม่ดีมีปัญหากับเพื่อนบางคนหรือจะได้มิตรชั่วมิตรไม่ดีเข้ามาหรือแปลว่ามีปัญหากับญาติมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติเข้ามาด้วยนะครับระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมซิมตามทะเลาะเบาะแว้งเพราะคุณจะใจร้อนมากขึ้นระวังมีเหตุการณ์ให้คุณใส่อารมณ์ออกไปนะคุณจะมีเรื่องให้ใส่อารมณ์ใส่คนใกล้ตัวช่วงครึ่งเดือนหลังคุณไปดูนะ อยู่ดีๆคุณโมโหอะไรบางอย่างแล้วคุณใส่อารมณ์หรือเหวี่ยงใส่อะไรเงี้ยหรือจะมีคนเหวี่ยงใส่คุณด้วยทำให้คุณควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จะมีลาภจากทางไกลด้วยจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ได้เงินได้ ของขวัญได้ อะไรก็ได้นะที่เป็นลาภจากผู้ใหญ่ได้อาหารที่ถูกปากก็ได้ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ยต้องระวังสุขภาพของตัวเองให้มากระวังอาจจะอวัยวะหรือสังขารส่วนประกอบของร่างกายบางส่วนมันจะใช้งานหนักหรือมันชำรุดมันเจ็บมันปวดมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ นะครับโชคลาภ โชคลาภมาจาก ทางไกลหรือมาจากผู้ใหญ่เลขอายุพ่อเลขคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะครับ ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงขึ้นช่วงตกนะครับ แต่เราไม่สามารถจัดการมันได้นะครับเวลามันตกมันก็จะตกเหลือเกิน <laughs> บางทีมันบางคนก็ตกตกปั๊บก็ขึ้นมาได้ไวเพราะว่าพื้นดวงดี บางคนตกปั๊บก็ตกนาน สี่ห้า ปีถึงจะขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือเราเรียกว่าดวงนะครับเป็นพื้นกรรมที่นำมาเกิดขึ้นอยู่กับรากดวงชะตา นะครับคนเรามันมีดวงขึ้นดวงตกไม่ว่าคุณจะวาสนาดีขนาดไหน ในโบราณเขาเลยจะมีวิธีการที่จะแก้ปัญหาสิ่งนี้นะครับก็คือเขาจะมีเครื่องรางหนึ่งเขาเรียกว่ายันนะครับยันพิชัยสงครามดวงพิชัยสงครามคอนเซปต์ก็คือนะครับอันนี้คือดวงพิชัยสงครามนี่ผมเอามาให้ดูนี่กำลังจะส่งไปให้เขานะนะครับอันนี้ขลังมากนะต้องบอกเลยนะ นะครับเคยส่งไปให้ ที่ว่าบูชามาเป็นแฟนคลับเนี่ยนะครับเขาส่งไลน์มาบอกบ่อยมากนะครับนะเกิดสิ่งอัศจรรย์กับเขามากเลยนะครับเอาไปวันแรกนะครับ ไม่ถึงเจ็ดวันก็ ถูกหวยตั้งหลายตัวนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะนะครับแล้วแต่ท่านนะบางท่านก็ งานเข้า เงินเข้านะครับได้งานได้โปรเจกต์นะครับอันนี้คือดวงพิชัยสงครามเนี่ยนะครับเป็นยันโบราณเป็นยันที่ไม่ได้คิดขึ้นมาเองเอาวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยมาผูกรูปร่างเป็นจักรราศีนะครับแล้วก็เอาพุทธคุณมาล้อมรอบนะครับคาถาที่อยู่ในเนี้ยนะครับ มาล้อมรอบเนี่ยก็คืออิติปิโสรัตนมารานะครับคาถาพระพุทธเจ้าสิบหกองค์ล้อมรอบนะครับนามะพะทะนะครับหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับนะซึ่ง คาถาเนี่ยในเนี้ยเป็นคาถาโบราณทั้งหมดไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอิติปิโสแปดทิศล้อมรอบดวงชะตานะครับนะซึ่งมี อานุภาพฝอยท่วมหลังช้างโบราณว่าก็คือว่าพุทธคุณนั้นประมาณไม่ได้หาที่สุดไม่ได้นะครับถ้าคุณนำไปบูชาจริงๆซึ่งยันพิชัยสงครามเนี่ยเขียนได้ดวงเดียวในแผ่นเดียวเพราะตัวเลขต่างๆเกิดจากการคำนวณของดวงดาวคุณหมดในตารางบัลลังก์ทั้งทั้งห้าเนี่ยนะครับก็เป็นดวงคุณแล้วก็มีชื่อวันเดือนปีเกิดคุณนะครับมันเขียนหลายคนไม่ได้นะครับนะอันนี้คือยันพิชัยสงครามใส่กรอบทำขนาดเดียวนะ เอ สี่ ถ้าดวงพิชัยสงครามนะครับนะเพราะว่ากรอบหายากค่อนข้างยาก นะครับท่านใดอยากได้ก็ลองทักไปดูนะอันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากผูกดวงคู่ร่วมกันนะครับอันนี้เป็นยันโบราณเหมือนกันนะครับอันนี้เขียนใส่ผ้าแคนวาส นะครับล้อมรอบด้วยพุทธคุณทั้งหมดยันที่ผมเขียนทุกอย่างเป็นยันโบราณทั้งหมดนะครับเป็นยันที่สายพุทธคุณและก็ใช้มหาฤกษ์ชั้นสูงในการเขียนยันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดวงพิชัยสงครามยันนวคุณเก้ามหายันนะครับอันนี้เป็นยัน คู่ครอง ร่ำรวยนะครับเป็นยันที่ ก็คือมีต้องการที่อยากจะเอาวันเดือนปีเกิดเราเนี่ยนะครับมาล้อมรอบด้วยคาถาโบราณนะครับอักขระยันโบราณแล้วก็ใช้ฤกษ์ชั้นสูงที่เหมาะกับดวงชะตาคู่ครองคนรักอันนี้ก็จะเป็นดวงเราคู่ครองคนรักบรรจุในนี้นะครับแล้วก็จะล้อมรอบด้วยคาถามหาราบนะครับอย่างพระศรีวลีนะครับนะจะมีหัวใจพระศรีวลีล้อมรอบเป็นนาชาลีตินะครับนะซึ่งความหมายดีมากนะครับเป็นพุทธคุณมากนะครับแล้วก็จะเสริมให้หากินคล่องนะครับนำลาภผลร่ำรวยเงินทองได้นะครับนะเพราะว่าพระศรีวลีเนี่ยเป็นพระที่มากไปด้วยลาภนะเป็นพระที่พระพุทธองค์ทรง ทรงสรรเสริญนะว่าท่านเนี่ยเป็นพระมหาเถระที่มากไปด้วยลาภกว่าพระองค์อื่นนะครับถ้าเราบูชาพระศรีวลีจะมากไปด้วยลาภนะครับนะแล้วก็ มีองค์พระล้อมรอบในองค์พระเนี่ยก็จะมีคาถานะครับนามะพะทะนะครับและนาชาลีติอย่างเงี้ยนะครับล้อมรอบดวงชะตานะครับตัวพระองค์พระฐานพระแล้วก็อักขระต่างๆในนี้มีการ ลงสูตรตามโบราณทั้งหมดนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะนะครับแล้วก็ล้อมรอบก็จะมีนะโมพุทธายะล้อมรอบอีกทีนึงนะครับนะอันนี้อธิบายไม่หมดนะอันนี้อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามแอดมินไปได้นี่ขนาดสี่สิบ สี่สิบนะครับเขียนด้วยหมึกสีขาวกับสีทองปนกันนะครับนะซึ่งสวยมากนะครับเขียนใส่ผ้าอันนี้นะครับจะทนหน่อยแต่ว่าอันนี้ก็ทนนะเป็นใส่กระดาษแต่ว่าเคลือบกันน้ำนะครับเขียนด้วยหมึกดำนี้ก็สวยนะครับนะท่านเอกได้ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับวันนี้สวัสดีครับ